ครับลุง ป้าตา เราตรงนี้มันถ่วมหมดเลยครับห้องน้ำห้องท่าเขายังไงแล้วครับ
เขายากกินเมียเขาไม่ได้
เข้าไม่ได้นี่
ของห้องน้ำ
เขาห้องน้ำอยู่ข้างนอกใช่ไหม
ข้างนอก
มันเอ่อหมดเลยครับ
สวมมือ ของน้ำเข้าไป
โอ้ตายตาย อะไรมา เราไฟฟืนเขาตัดให้ไหมครับไปบอกเขาตัดให้ไหม
เขาตัดให้แล้วเช้า
เนาะ
ไม่นั่นให้แล้ว
กลัวมันจะ
เขาไม่ยกพัดเอาให้
ครับครับกลัวมันจะไฟช็อตเนาะ
หัวอันตรายยังว่าแหละไฟ
ครับ ตอนนี้ ครับอยู่สองคนนี้ครับ
สองคนมาตอนเย็นไปบ้าน
อ๋อตอนนี้มาดูสวนเฉยๆนี่
เดือนเฉยๆครับ
เอามาดูสวนเฉยๆ อ๋อไม่ได้นอนนี่เนาะ โอ้โล่งไปนึกว่ากลัวมันจะมาอีกนะ <laughs> มันก็คงมาเนาะยังไม่เนาะมันก็ทยอยมาอยู่ครับ
มันก็จะเอาใหญ่อีกหรอวะ
ครับเพราะนี่ ครับได้ข่าวพายุจะมาอีกครับ
มาก็จะทำแรงหลายเลย
<laughs> ครับก็หวังกันแหละครับ ตอนนี้มะม่วงปลูกมะม่วงนี่ครับมะม่วง
ตายมาสมก็ตายปลูกสม
อ๋อ แต่ปีที่แล้วได้ผลอยู่เนาะ
ได้อยู่
ถ้าไม่ท่วมนานนะมันก็คงลดแล้วครับเพราะ
ถ้าท่วมนานก็ตาย
ครับ
นานก็ควร
ครับ
ลมหน่อย
ครับ
หัวผมหน่อยนะครับนี่
ยายตาชื่ออะไรเนาะ
ชื่อเพิ่ม
ยายชื่อเพิ่มเนาะอยู่บ้านเพิ่มเอ้ยอยู่สวนพัก <laughs> ครับเพิ่มยายอะไรเนาะ
ยายตายแล้ว
อ๋อ
นี่คนมาอยู่เป็นหมูดอกนี่
อ๋อเป็นหมูเฉยๆนี่
ใช่
อ๋อตาเพิ่มบ้านตาเพิ่มกับสวนพัก โอ้มะขามยังอุ้ยมะขามแตกลูกแล้วล่ะ
ไหนครับ
มะขามอย่างฟักอย่างใหญ่เลยเดี๋ยววันหลังจะมาขอกินดา ครับ
ไม่ยากหรอกมันมีกินนะ
<laughs> ขอบคุณครับตอนนี้อยู่ใกล้ฝายเนาะฝายบ้านเพิ่มเนาะ
ได้ทำไงโอ้มันถ่วมท้องถ่วมนี่ถ่วมท้องมา
ครับ นี่ครับอยู่ที่ฝายพอดี โอเคครับ
ครับ